จงกล้าหาญเถิด พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับคุณ เมื่อการทดลองเกิดขึ้น คุณคงไม่ได้กระโดดโลดเต้นอย่างกระตือรือร้น พร้อมกับพูดว่า เย่ มีเรื่องให้กังวลอีกแล้ว ไม่เลย แต่กลับตรงกันข้าม การทดลองก่อให้เกิดความทุกข์ทรมาน ความโศกเศร้าและความเสียใจ ในสิ่งนี้พวกท่านชื่นชมยินดี ถึงแม้ว่าเดี๋ยวนี้จำเป็นที่พวกท่านต้องทนทุกข์ในการทดลองต่างๆนานาชั่วระยะหนึ่ง 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 6 แต่พระคัมภีร์หนุนใจให้เรามองการทดลองในมุมมองที่แตกต่าง มาอ่านใน 1 เปโตรบทที่ 1 ข้อ 7 ด้วยกันนะคะ เพื่อการทดสอบความเชื่อของพวกท่าน อันล้ำค่ายิ่งกว่าทองคำ ที่แม้ว่าจะเสื่อมสลายไปได้ ก็ยังถูกทดสอบด้วยไฟ จะนำไปสู่การสรรเสริญ ศักดิ์ศรี และเกียรติ ในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จมาปรากฏ การทดลองมีไว้เพื่อเผยให้เห็นคุณค่าอันยิ่งใหญ่ของความเชื่อของคุณ ดังนั้น พระเจ้าไม่ได้ปล่อยให้การทดลองนี้เกิดขึ้น เพื่อลงโทษคุณ หรือสั่งสอนบทเรียนชีวิตแก่คุณ ไม่เลย พระเจ้าทรงแสนดี และพระองค์ทรงเป็นความรัก ความกรุณาของพระองค์ที่มีต่อคุณไม่มีที่สิ้นสุด แต่พระองค์ก็ทรงทราบว่า ความเชื่อของคุณจะไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ หากทุกอย่างราบรื่นไปหมด ความเชื่อของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างรากลึก และมีคุณค่ามากขึ้นเมื่อถูกทดสอบ เมื่อคุณเผชิญกับความยากลำบาก ความกังวล หรือการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง คุณจะถูกผลักดันให้พึ่งพาพระเจ้า ยึดมั่นในพระสัญญาของพระองค์ และรอคอยพระองค์เคลื่อนไหวในชีวิตของคุณอย่างร้อนรน และดังนั้น สายตาของคุณจึงหันไปหาพระองค์ และความเชื่อของคุณจะเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น ถ้าคุณกำลังเผชิญการทดลองอยู่ จงกล้าหาญเถิด เพราะพระเจ้า พระองค์ทรงสถิตอยู่กับคุณ คุณจะได้เห็นพระองค์เคลื่อนไหว และตอบสนองความเชื่อของคุณอย่างแน่นอน คุณคือการอัศจรรย์